สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพี่สุบายดาพอเริ่มต้นสนุกเริ่มสนุกแล้วกับการรับรายได้เดือนแรกพันกับสิบแปดบาท
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมาวางแผนการทำงานและเพราะว่าเราจะทำแบบไร้ทิศทางก็คงไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
และพี่เริ่มต้นคิดว่าจะเพิ่มรายได้ใน Giffarine เนี่ยพี่วางแผนการทำงานยังไงบ้างครับ
ก็คือ
คิดว่าเราต้องพัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเองค่ะ
ครับ
ต้องพัฒนาตัวเองอย่างเดียว
เราถ้าอยากมีรายได้มากกว่านี้
ค่ะ
อ่าแล้วพี่ทำงานช่วงแรกๆพี่ทำยังไงชวนคนยังไงแนะนำสินค้ายังไงบ้างครับ
ก็ชวนก็ดูก็คือเราศึกษาเรื่องสินค้าก่อนก็ดูคนนี้เขามีปัญหาเรื่องอะไร
ครับ ครับ
ก็เราเราต้องบอกได้หมด
ครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์คนตอนไปชวนคนเนี่ยพี่เริ่มต้นการขยายงานในภาคใต้เนี่ยพี่ทำงานยังไงอะฮะเพราะว่าเวลาไปชวนเขารู้จัก
ค่ะวิเคราะห์คน ค่ะ
Giffarine เคยถูกปฏิเสธบ้างไหมแล้วมีวิธีการชวนยังไงพูดยังไงเขาถึงสมัครกับพี่
ค่ะ ก็บอกรายได้ที่เขาจะได้รับอ่าสิ่งที่เขาจะได้รับก่อน
ครับ
ว่าเขาจะได้อะไรใน Giffarine บางคนกลัวไงเพราะว่าทางใต้ก็คือจะมีแบบสามขาเยอะมากเลยเขากลัวเสร็จทีนี้เราก็บอกให้เขาเข้าใจว่า
ครับ อ่า
Giffarine ไม่จำเป็นต้องหาสามขาสี่ขา
ครับ อ๋อที่ธุรกิจที่เขาเรียกกันว่ามีกี่ขากี่ขาอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
แค่ ค่ะใช่ใช่อ่าส่วนมากเขาจะกลัวกันแต่พอเราอธิบายให้เขาฟังเออน่าสนเขาก็สมัครกัน
ฮะ ครับ ครับ
สมัครพอเสร็จทีนี้รายได้ห้าบาทสองบาทเราก็ไปส่งให้เขาเขาจะเห็นไง
อืม ครับ
พอเห็นตรงนั้นปุ๊บเขาก็จะขยายต่อก็คือเราจะพาเราไปกับเขาอ่ะก็คือเขาก็อยากมีรายได้แบบที่เราได้
อ่า ครับ
ค่ะ
การการทำงานในในช่วงนั้นเนี่ยเห็นว่าพี่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองมากพี่พัฒนาตัวเองยังไงบ้างอะเรื่องอะไรบ้างที่พี่คิดว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ เรื่อง ก็เรื่องสินค้า
ครับ
เรื่องสินค้าพี่ต้องรู้ให้ได้ก็คือพี่ขนาดที่ว่านอนตีหนึ่งพี่ยังตื่นขึ้นมาคว้าแคตตาล็อกมาอ่านมาดูว่าตัวนี้นะราคาเต็มเท่านี้ราคาสมาชิกเท่าไหร่พี่จะเอาเครื่องคิดเลขมาคูณมาลบเลยก็คือจะท่องให้จำเวลาเขาถามปุ๊บตัวนี้เท่าไหร่จะบอกได้ทันทีไงก็คือเราไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราไม่เป็น
ครับ อ่า ครับ อืม อืม ครับ
ก็เราอยากให้เขาเห็นว่าเออเราก็เป็นก็คือเราอยากให้เขาว่าเราทำธุรกิจจริงไงก็คือเราพัฒนาตัวนี้พี่จะพัฒนาจริงๆเรื่องเรื่องสินค้าเวลาตัวใหม่ออกมาก็จะศึกษาจริงๆจังๆ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
และพอเราเราศึกษาเรื่องสินค้าเสร็จแน่นอนว่าเราก็พัฒนาตัวเองด้านอื่นด้วย
ด้านอื่นด้วยค่ะ
มีด้านไหนอีกฮะ
ค่ะก็จากที่ขับรถไม่เป็นก็หัดขับรถขับได้แต่มอเตอร์ไซค์มีรถยนต์อยู่คันหนึ่งก็หัดขับรถยนต์ก็เพื่อจะจะพาลูกทีมเราไปฟังประชุมในเมืองไง
ครับ ครับ อ่า
ค่ะหัดขับรถแล้วก็ไปสอบใบขับขี่ก็คือไม่ไปแบบเถื่อนๆไม่กล้า บางคนกล้าแต่พี่ไม่กล้าพี่ไปสอบใบขับขี่ก็ขนลูกทีมไปครั้งแรกเข้าไปในเมืองไม่บอกลูกทีมว่าครั้งแรกนะที่ฉันเข้ามาในเมืองไม่บอก
อ้อ
พอขากลับปุ๊บนี่พวกเธอรู้ไหมเนี่ยฉันขับครั้งแรกนะตกใจก็เลย
ทุกคนตกใจ
ใช่เนี่ยครั้งแรกนะเข้ามาในเมืองนะเนี่ยพวกเธอคนแรกเลยที่โดนอะไรประมาณนี้ค่ะเออสนุกมาก
<chuckles> เออ มัน มัน มันเหมือนกับเราเนี่ยพยายามถามตัวเองว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะโตไปกว่านี้เนี่ย
อือฮึ
เราต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่
และเราก็ไม่รีรอ
ไม่รีรอเลยทำทันทีค่ะ
ทำทันที เห็นบอกว่าส่วนหนึ่งที่เราไปขับรถ ไปเรียนขับรถเนี่ยเพราะเราคิดว่าไม่งั้นเราจะได้แค่พื้นที่
อืม เพิ่งใช่
รอบในแต่ถ้าเราขับรถเป็นเราจะขยายตลาด
ใช่
หรือไปในพื้นที่ที่ได้ไกลกว่านี้
ได้ไกลกว่านี้ใช่
เห็นว่าเป็นคนชอบ ชอบเข้าประชุมสัมมนาด้วย
ค่ะทุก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 หัวข้อค่ะ
ครับ
คนเดียวก็ไป
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเราเจอทีมงาน คิดว่าเคล็ดลับที่เราเอาไว้สอนทีมงานในการทำงานเนี่ย เราสอนเรื่องอะไรกับเขาบ้างครับ
ก็คือสอนให้เขามาเรียนมากๆก็คือด้านพัฒนาเพราะเราชอบพัฒนา
อืม ครับ ปลูกฝังเรื่องนี้
ปลูกฝังเรื่องนี้มากๆเลยก็คือ
ว่าถ้าอยากเก่งต้องมาเรียนรู้
ต้องมาเรียนเพราะว่าตัวเองเวลาท้อเคยท้อท้อจะไม่อยู่กับบ้านบางคนท้อปุ๊บจะนอนอยู่กับบ้านแต่ตัวเองไม่ไม่ไม่ใช่คนแบบนั้นเวลารู้สึกท้อวันนี้ท้อเหลือเกินไม่รู้จะไปไหนดีก็พาตัวเองมาที่ศูนย์
อา อา ครับ ครับ
ค่ะก็พาตัวเองมาที่ศูนย์มานั่งมานั่งเฉยๆบางทีมานั่งเฉยๆไม่ซื้ออะไรเลยก็มี
อืม
ก็คือจะพาไม่ไม่ไม่อยู่กับบ้าน
ครับ
ค่ะก็จะสอนลูกทีมแบบนั้นเวลารู้สึกท้อรู้สึกเบื่อรู้สึกขี้เกียจอย่าอยู่บ้านให้แต่งตัวออกจากบ้านทันทีไปไหนก็ได้
ครับ อา
เนี่ย
ได้ผลไหม
ได้ผลค่ะ
คือบางคนท้อแล้วไม่มีแก่ใจอะ
ค่ะ
ไม่มีอารมณ์จะออกจากบ้านพี่สุบายดะบอกไม่ได้
ค่ะใช่ ไม่ได้ค่ะ
เมื่อไหร่ฉันท้อ ถ้าฉันอยู่บ้านเดี๋ยวท้อหนัก
ท้อหนักกว่านี้เพราะเป้าหมายเรามีไง
งั้นแต่งตัวดีกว่า
ใช่
ออกไปและส่วนใหญ่ออกไปไหนอะ
ออกไป
เวลาที่รู้สึกท้อแท้
ออกไป ก็ไปเยี่ยมเพื่อน
อาไปคุยกับคนอื่น
ไปเยี่ยมแล้วค่ะคนที่ไม่เคยไม่อยากสมัครกับเราเราก็ไปเยี่ยมต่อ
ครับ
ค่ะไปหาคนนั้นแหละ
อืม
เขาปฏิเสธก็ไปต่อ
ครับ
ไปคุยเจ้าแจ๊ะไม่คุยเรื่องเราคุยเรื่องเขาก่อนค่ะ
อา
ก็คุยไปคุยเรื่อยๆพอนานๆก็เข้าเรื่องเราบางทีอยู่บ้านลูกค้าสองสามชั่วโมงก็มี
ครับ
คุยคนเดียวนะเพราะเราไม่รู้จะไปไหนไง
อา
อ่าก็คุยอยู่คนเดียวแหละก็คุยเรื่อยๆเรื่องครอบครัวเขาอะไร
<chuckles>
นานๆเขาก็เออสมัครดีกว่าอ่า
อา
แบบเนี้ย
ครับ
ส่วนมากจะเป็นแบบนี้
และหายท้อ
หายท้อเลย
เออ เพราะถ้าอยู่บ้านมีหวัง
ใช่มีหวัง
เออ มันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะที่
ค่ะ
ที่ ที่ได้ผลจริง ๆนะท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วสำหรับสามีในระหว่างที่พี่ทำ
ค่ะ
Giffarine เองเนี่ย
ค่ะ
แล้วสามีพี่ตอนนั้นทำอะไร ทำงานอะไร
ก็ตอนนั้นก็รับเหมาเล็กๆน้อยๆก็ค่ะ
รับเหมาเล็กๆ น้อย ๆ
ค่ะก็
แต่เห็นว่า
ไม่ทำใหญ่โต
ตอนทำช่วงแรกยังไม่ได้บอกสามีด้วยว่าทำกิฟฟารีน
ค่ะไม่ได้บอกไม่ได้บอกค่ะ
แล้วมาบอกเอาตอนไหนล่ะครับ
ตอนมีรายได้แล้ว
อา
ค่ะตอนมีรายได้แล้วแรกๆแฟนก็ไม่เชื่อ
ครับ
ก็พาไปที่ศูนย์วันที่สิบเอ็ดวันเบิกค่าคอม
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปยะลากันไปเบิกค่าคอม
อา ครับ
ค่าคอมอะไรแกบอกว่าเนี่ยไปดูตังค์
อา
พอไปเบิกสุดตอนนั้นยังไม่เข้าบัญชีเพราะยังรายได้ยังเรายังน้อยแค่ยังไม่ถึงห้าพันก็รอบแรกยังไม่ได้ห้าพันก็ไปเบิกพนักงานศูนย์ก็ให้
ครับ
ตัวเองก็หาเทคนิคก็เอาตังค์ส่วนนั้นนั่นแหละไปใส่กระเป๋าสามี
ครับ อา
อ่า ไปใส่ในกระเป๋าเนี่ยเงินเนี่ยเงินที่เราได้นะ ก็ให้สามีแต่
ครับ ให้เขาเก็บเอาไว้
ค่ะ ให้เขาเก็บ แต่ตัวเองไปยื่นออเดอร์มาแล้วใช่ไหม
อา อา
ตังค์ที่เรามีในกระเป๋าไม่พอ เราก็ไปดึงจากกระเป๋าสามีนี่แหละมาจ่ายค่าสินค้าต่อว่า
<laughs> คือตอนรับตังค์บอกสามีว่าเนี่ยเงินของเราอา
ค่ะ แล้วเนี่ยอ่าใช่ใช่เธอเออใช่
ๆเธอเก็บไว้ อา แล้วพอเราได้ออร์เดอร์มาเราก็บอก
อ่าฮะ
อุ๊ย มีออร์เดอร์เยอะเลย
อ่า
อุ๊ย ตังค์ไม่พอ
ไม่พอเออ
ไหนเอาตังค์มาหน่อยซิ
ใช่ ตกลงสามีก็ไม่ได้ใช้ทีตังนั้นก็
เออ แต่ได้มาเราเอาใส่เอาเอาให้สามีไว้ก่อน
ได้มาใช่เนี่ยเทคนิคค่ะ ก็คือ
แล้ว แล้วจากจุดเริ่มต้นที่เราพาสามีไปรับคอมมิชชันด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาเปิดใจเลยไหมครับ?
เขาเปิดใจค่ะ
ครับ
เขาเปิดใจเขาก็พยายามคุยกับใครกับคนที่เขารู้จัก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเป็น เป็นเรื่องยากนะ ผมเห็นหลายครอบครัวเนี่ยที่สามีเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าพี่สุบัยดะรู้สึกโชคดี
ค่ะโชคดี
คือสามีไปวันแรกปั๊บ เขาพยายามรู้ อยากจะรู้ว่า
ค่ะอยากจะรู้
อา แล้วเงินมันมาจากไหนหลังจากนั้นเขาช่วยภรรยาเลย
น่าค่ะ ช่วยค่ะ
เขาเริ่มต้นช่วยยังไงบ้างคุณสามี
ก็เขา ก็ไม่ได้ออกไปทำงานด้วยกันนะคะแต่เขาจะคุยกับ
ครับ เพื่อนฝูง
ค่ะเพื่อนฝูงแล้วก็บอกเราให้เราไป
เขาไปเปิดทางไว้ให้
ติดตามอีกครั้ง ค่ะเปิดทางไว้ให้
แล้วบอก เออ แล้วเนี่ยคุยไว้แล้วนะเดี๋ยวเธอช่วยช่วย
อ่าอ่าแกคุยไว้แล้วใช่ใช่อ่าไปอ่าไปบอกรายรายละเอียดให้กับคนนี้สิว่าเป็นยังไงอ่า
ช่วยไปเล่าต่อหน่อย อา เป็นไงบ้างพอหลังจากสามีเริ่มเข้ามาช่วย แม้จะไม่ได้ขยายด้วยกันแต่เขาเริ่มเข้ามาช่วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจของเราใน Giffarine เติบโตไปดีกว่าเดิมตอนทำคนเดียวไหมครับ?
ดีกว่า ดีกว่าเดิมก็จะได้ลูกโกค่ะก็มีลูกโกที่แกแนะนำ
ครับ ครับ
มาเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
อืม ตอนนี้วิกฤตที่เคยเจอจากเศรษฐกิจขึ้น ๆ ลง ๆ น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย
ค่ะ
พอมาทำ Giffarine ไปสักกี่เดือนเราเริ่มมองเห็นอนาคตมากขึ้น
สามเดือน
สามเดือน
ปรับตำแหน่ง Mercury รายได้ก็ยิ่งดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นหวังอะไรจาก Giffarine แล้วบ้าง ตอนรายได้ดีเป้าหมายใน Giffarine เริ่มใหญ่ขึ้นไหมครับ
ใหญ่ขึ้นมากเลยคิดอยากติดต้องท่องเที่ยว
คิดอะไรตอนนั้น อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวเพราะว่าอ่า
เราทำงานมาหนักแล้วเนาะ
ใช่อยากไปเที่ยวเพราะว่ามีโปรโมชั่นการแข่งขันอะไรประมาณเนี้ยก็ทำ
ครับ ครับ
speed เต็มที่ทำ
ครับ
ค่ะช่วง
นั่นก็คือคือเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า แรงบันดาลใจ
ให้เราได้ ได้ ได้ทำงาน
ค่ะ
ในส่วนของทีมงานครับ หลังจากที่สามีเข้ามาแล้ว วันนี้เนี่ยเรียกว่าทีมงานของเราส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีหรือ หรือผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ส่วนมากจะเป็นสุภาพสตรี
อ่า แล้วมีไหมครับที่ทีมงานของเราเนี่ยผู้หญิงมาทำ แต่สามีเขายังอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไร
มีค่ะมีค่ะ
อ่า และเรามีวิธีไหนที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาครับ
ก็พยายามไปคุยกับสามีเขาก่อนสองสามครั้ง
ครับ
ถ้าเกิดว่าสามีเขายิ่งในนั้นก็บอกภรรยาเขาว่าอ่าให้ ชะลอก่อน
อ่า
อ่าค่ะ
คือให้เลือกครอบครัวไว้ด้วย
เลือกครอบครัวไว้ก่อนเอาไว้ด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอธิบายอีกที
ค่ะ ค่อยๆอธิบายอีกทีก็
มีไหมบางทีให้สามีเราไปช่วยพูดให้
มีค่ะ
อ่าพอผู้ชายเขาไปคุยกันเอง
อ่าก็พา ค่ะค่ะก็บอกลูกบอกบอกเขาว่าพาสามีมาที่บ้านสิเดี๋ยวให้แฟนพี่พูดให้
อ่า อ่า
ก็มีก็ได้ผลค่ะก็ใจก็เริ่มสามีเขาก็เริ่มเปิดใจเปิดใจก็ปล่อยให้ทำเต็มที่มีค่ะ
แล้วได้ผลไหมฮะ อ่า ครับ คิดว่าจากประสบการณ์ที่เราทำงานมาตอนนั้นเนี่ย เคล็ดลับในการทำ Giffarine เคล็ดลับเลยนะ
ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณสุบายดะคิดว่ามันควรจะต้องมีเคล็ดลับอะไรบ้าง เขาควรจะต้องเป็นคนแบบไหน จึงจะสามารถทำ Giffarine แล้วประสบความสำเร็จ
เขาต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน
อืม
เป้าหมายสำคัญมากพี่คิดว่านะเป้าหมายเขาต้องชัดเจนแล้วก็เขาต้องยืนหยัดบนเป้าหมายนั้นให้ได้ก็คือไม่ใช่ว่าล่อๆแล่ๆไม่ใช่ว่าเอาดีไม่เอาดีคือเป้าหมายต้องเขาต้องชัดเจนมากๆค่ะเป้าหมายต้องชัดเจน
ครับ อ่า อันดับแรกเป้าหมายชัดเจนอ่ะถ้ามีเป้าหมายชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ยังไงต่อฮะ จึงจะสำเร็จ
เขาก็ต้องพัฒนาตัวเองต้องรู้เรื่องสินค้า
พัฒนาตัวเอง ครับ
ค่ะต้องรู้
มีแต่เป้าหมายเนาะ แต่ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้
ก็อยู่เฉยๆเนาะ
อยู่เฉยๆก็คือต้องเข้าไปเรียนทุกอาทิตย์
ครับ
ไปคนเดียวไม่ได้ต้องพาลูกทีมไปด้วย
พูดถึงการไปเรียนเนี่ยบางคนกลัว
ค่ะ
บางคนบอกโอ๊ย ขี้เกียจฟัง
อืม
โอ๊ย ไม่อยากไปเรียนแต่ทำไมดูดู
ใช่ อ่าเบื่อ อ่า
ดูพี่สุบายดะมีความสุขกับการเข้าไปเรียนรู้จังเลย
ใช่ ถูกต้องวันไหนพี่ไม่ได้เข้าไปเรียนพี่รู้สึกเป็นไข้นะตัวร้อนจริงๆแรกๆทำบางทีไม่อยากเข้าไปเรียน
<laughs> เออ ครับ
ไข้เลยพอรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวแต่งตัวออกไปเรียนหายทันทีนี่จริงๆแล้วจะสอน
อืม <laughs> แปลว่า แปลว่าเหมือนกับเสพติดการพัฒนาตัวเอง
ห้าใช่ใช่ถูกต้อง
ครับ
ไปฟังจนที่ว่าเราสามารถที่ว่าบอกต่อเขาได้อย่างชัดเจนอ่ะอ่าค่ะ
มันเหมือนถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราไม่ไปเรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเอง
อือฮึ ไม่ได้
ก็ไม่ถึงฝั่งฝันแน่นอน
ไม่ถึงใช่ถูกต้อง
มีอะไรต่ออีกไหมฮะ อยากจะเป็นคำแนะนำ ถ้าจะสำเร็จ
ถ้าจะ
มีเป้าหมาย พัฒนาตัวเองและ
ก็ต้องขยัน
ขยัน
ขยันต้องขยัน
ครับ
ขยันอย่างเดียว Giffarine ขอให้ขยันแล้วเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างใน Giffarine
อืม
ใช่
เออ ความขยันเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งในกุญแจดอกสำคัญนะ
ใช่ ใช่
คือถ้ามีคำนี้แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้น
ใช่ถูกต้อง
นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบเคล็ดลับการทำงานของเธอไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็อยากจะถามนิดนึงว่าการขยายงานในภาคใต้
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้มันก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
พี่สุบายดะมีความกังวลใจหรือมีวิธีการพาตัวเองให้ให้เผชิญกับความซัดท้าทายจากสถานการณ์ที่ไม่สงบนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะ
ค่ะ
ทำงานให้เป็นชีวิตมันก็จะจะอยู่ได้ปลอดภัย
ค่ะ พี่ ค่ะตอนออกก่อนออกจากบ้านสมมติว่าพี่จะนัดอ่าที่ เดี๋ยวเลยที่บันนังสตากับทีมงานที่บันนังสตาจะไปขยายงานพี่ก็ต้องติดตามข่าวแล้วว่าระหว่างทางมีระเบิดอะไรไหม
ทีมงานอ่าที่ ครับ อืม
อ่าเพราะข่าวมันจะเร็วมากไงพี่ก็จะติดตามว่ามีระเบิดที่ไหนไหมเพราะว่าพี่สังเกตดูว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ปุ๊บคือทางการเขาจะเคลียร์ภายในระยะเวลาไม่นานไง
ครับ อืม
เขาถ้าเกิดว่าเจ็ดโมงเช้าเก้าโมงนี้เราออกได้แล้วนะก็คือสงบแล้ว
อ๋อ ครับครับพูดง่ายๆเราก็พยายามติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็ระมัดระวังในการเลือกเวลาในการเดินทางด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับว่าช่วงชีวิตของเธอที่ไปอยู่ทั้งต่างประเทศกลับมาเมืองไทยผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายมาวันนี้เธอและครอบครัวได้รับสิ่งดีๆจาก
ค่ะ ติดตามข่าวสถานการณ์ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
Giffarine อะไรบ้างที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับรายได้
ก็รายได้ห้าหลักทุกเดือน
ครับ
ค่ะถ้าห้าหลักทุกเดือนพอมีรายได้ห้าหลักทุกเดือนก็สามารถถอยรถป้ายแดงให้กับตัวเอง
อืม
ค่ะจริงๆจากเงิน Giffarine ผ่อนจากเงิน Giffarine จริงๆ
ครับ
ค่ะในขณะที่เราจะซื้อรถสามียังไม่ให้ซื้อ
ครับ
เพราะกลัวเราผ่อนไม่ทันแต่เรารู้เพราะว่าเราเราบอกว่าเราสามารถผ่อนได้เพราะเรารู้ว่ารายได้เราเท่าไหร่ค่ะ
ครับ